ผมฝาก อนาคตพ่อพันธุ์ไว้นะครับ หนึ่งตัวลูกพ่อใดก็ไอ้ ลูกเพชรลำพูแม่สาย
โอ้ซีพี่ครับ
โกซีพีนะครับ อายุจักเดือนครับนี่
ปี2 ปีเต็มครับ
ราคาห้องไว้ได้
190,000ครับ
190,000 บาท ครับผม ว่าแม่นสุดยอดควายผูกับตัวนี้นะครับตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเฮ้ามือนี้นะครับที่เด็ดตลาดร้อยเอ็ด ต้องยกให้ตัวนี้เลยสูงหลายปานใดครับอ้ายนี่147 148เคยผ่านสนามประกวดบ่ ว่าท่านผ่านนะครับ ใหญ่ได้อีกนะครับใหญ่ได้อีกที่เด็ดร้อยเอ็ดฮะ ลองจูงมองเบิ้ง วางวางแล้วครับผม จูงบนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งเลยนะครับ บรรยากาศ ช่วงสายๆแล้วนี่ครับเลี่ยมโตดีๆนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องเอาไปเป็น อนาคตพ่อพันธุ์เลยนะครับยืนสวดทรงดีนะครับในตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเฮามีราคาหลักแสนให้เห็นเป็นประจำแล้ว กว่าเดือน ที่เด็ดตลาดร้อยเอ็ดต้องยกให้ตัวนี้เลยมือนี้ลงผู้เดียวแขนๆเลยนะครับ สวยๆเลย อยากผมเบื้องหน้านะ รอๆเลย <laughs> ผมขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้ถ่ายทำน้ำกันผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
083ครับ
083
11433
เอาไหมใส่
083
083
1433
1433
429ครับ
429ในห้อย
ในห้อยอูครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับมื้อนี้ที่เด็ดตลาดร้อยเอ็ดต้องยกให้ตัวนี้เลยเนาะ ตัวผู้สวยๆนะครับ